บ้าผุกกรเทิงนี่ยก็เชียวได้หุกไห้หน่ยนี่ยบ้าข่อยังไห้เจ้ามาหุกไห้เออบ้าก็โดนเลยนายเอ้ยไดดบ้าบ้าใส่กับแดดเนาะโค้งหลังให้ซื้อๆกับแดดเนาะบ้าอบยาหนามมื่โอ้บไปได้มักเผาดอกเอาสบายดีเนาะทุกคนเนาะเหมือนนี้มาหาบ่าวซู่อีกพิเศษมีศิลเนาะเพราะว่าหนาอยื่นมันบ่ไหลทุกคนเอ้ยบ่ไหลแต็มกระขื่นนี่บ่ได้อาบหนามเต็มกระขื่นนี่ มืัอนี้ซิมาขออาบน้ำเพื่อนบ่าวสุกเห็นกะผุ้ยีลังบ้านเพทุนเป็นน้าฝนเนาะซิไปขออาบน้ำเพื่อนไะจังวาแล้วไปขออาบลงเบิ่งเพคนสิบบ่ายอาบบ่ะขออเป็นไรนั่งเออตัวชินตัวแพร่โอ้ซิม่าขออาบน้ำมีเพื่อนเจ้าเออน้าเพื่อนเจ้าผมมีอย่มาน้ำน้ำมันบรายเดี๋ยห์ละน้ำเพื่อนเจ้าไรสิบบ่เออบ่ไหลดอกอย่างบ่ไหลเอาไว้อันนั้นน่ะให้น้าอาบ หนอาไวาให้นั่งอาบขออาบนี้ขอบุตรอาบน้ำแต่มันขื่นเอบุตรนี่น้ำพ่นเป็นอยู่หลังบ้านเออนี่อาบน้ำพ่นเจาะเด้อเออมาอาบซ่องนี่มันเออเออเป็นมาดาน้ำแต่มันขื่นอยู่บนน้ำอืมหนามันบ่ไหลมันอาบนแต่มันขื่นเลยเออไปแล่น้นานเป็นไรอยู่หลังบ้านเป็นไรไปพาไปในติดล่ะเอออย่างคนน่านี่นังอยู่หลังบ้านนี่บ่เออเออไปทุกคนบอซูบคนให้เขาอาบน้ำแล้วเนาะบ่มาบ่ตขอาไปก่อนหน้าอยู่บ่อนใดล่ะ ต้องไปรบาบาลานมาเลยว่ะเอ้ตัวพนมีน้ำพนเออมีารอยู่เดีอาบน้ำร่บาลนี่ม่ขึ้นนี่ไปอาบน้ำ พอได้อาบอยูวันนั้นเราห่วงว่าอย่าให้เมียเพิ่นน,น้ำป้องลหลายมันวงจะมียเนาะเอออ่สิขอเปลี่ยนเสือกบะานึ่

เออเออมาอาน้ำอีลม uh, ุกับม uh, nah. uh, ือจะบอกจะบูนเออมาะเออเอคือสีลเนาะอันใจเด้อเออโอ้โหสบู่กันไม่ให้เลยเนาะเออทำไมอะไรเออจิบจกนะ เ่อ,อหาบอเอาต่หใหม่มาหยเบทาดอแอกนอาบหน้าอาบเอาบน้าหน่เออ่างรัมาอาอบ้กันนเะ้อาจอาบดอกบอหอนหน้าเ้านี่จาอาบน้ำ,นำลแล้อบ่เอออาบน้าหนังเอย พอกชาวนีอนำได้อีกแล้รอบอุณบอสเคเน่บอ no> euh, you know no> no> no ่่มขื่อันนี้เออแล้ววันน้ที่จะบอกเอ็นยังก็สิบอกเออบอกแล้วเนาะอยู่น้ำกันเนาะีห่นบอวันนี้กิ่ทีกทีใช้อาบอีหนายนี่เออจากลาเออใบอันนี้นะเนี่ยเออแ่ผักก็ไม่ใช่จ้าเออ่ผัก แกผักเกผักสิเแนวกินทาเสี้ยวคอบ่เออเออถาผู้จองอะไรโอ้เกผักก่อนะเอ้ยเออกำลังเห็นแ่ผักอันนี้น่ะื้นนี้สิมาใจดีให้กินข้าวนอีก้วบอเอยนาผมอาบน้ำเฮาสชู่ก็สบเาเาเรยห้กินเอ้เอนางเบอร์นี้แหละตัวน่งเบิ่งดอกน่งอันนั้นยังนางเบอร์ผมคอยอาบน้ำเลยนี่เออปันามนบอ แอ้วเก็บผักนะยนนมาลักเบงเาอาบน้ำใช่ๆแหละเอาไปลักเบงรอเรยกงนักล้างเห็นแน่เออมาน้าอันนีใช้รูเลยโอ้ยเสียวดิ่ะใอยาใส่เจ้าแค่เจ้าเลแหล่ะานาเออเพ็บผักและอันนี้เออพักกระโดดกินกับยางมาแหลกเออปนปานั่ะเออ ปนป้าไปซื้อมาบอกเออซื้ออะไรซื้อจุตลาดจุดอระเมียไปโอบแม่ยังน่ะเออไ่ได้แนมดอกอีน่าอ้นี่เออกล่องเหลขอยอาบน่ะอาบนึกเออประหมักลำใหญ่น่ะนะเออแล้วก็บ่ไปเลยเนาะอ่ะเวละนางเอออีน่าอนี้ เอออัพเลยนะเออหนกกระลังเนาะหกแล้วแต่จะบวกกวดเออบึกีีกวดก่อนอามาไก่อกอ่อยเด้อมากวดยังยังอืมเออมากวาแล้วโอ้มันหกนัเอ่ยขางนอาสบูจบอ่างนี้เ <c oughs> น,ะนาะเออ,อไปจะได้น่ะเออไปได้น่ะ เออเออกรหองมาแล้วดูต you know so nice> yeah. right really really ั้งหนามันเลยติดตักบัวเถืองนี่เออมานาอีนัยเออเอาไปเลยไปไว้คอยนั่งมันตักบัวเถืองเออเชี่ยวก็มียังบใส่บใส่เห่าอ้าวปวดกรอามหนามจากอุบัิเหตุอยังไปไว้มานาโอ้ก็มีอันเดียวใส่ก็บอะไรเนาะเออ นสบูบถือมาสบูบถือมากระจมเนาะเอออาบนำเพื่อนเฮาก็ยังเออสบู่เห่าจักลาเอออน้อาบตะตะเด่เออไปเลยอีนายนี่ยุ่งกวนรอว่าอะไรไม่มาอาบน้ำกันนไปเนเย็ก็เย็นแล้วน่ะน้ำเผเย็นน่ะน้ำเผาไล่น่ะน่ะเอ้ยไล่เลยเาแตุ่ย แรงก็ให้เชียวความจอาบน้ำน่เด้ออือพอดานาเอาไปให้นางนาออเออให้นำเย็นอรก็ออนำลายอก็อยากอาบแขอเอาบน้ำเอเด้อาน้ำเยในห้องน้ำเจ้าก็มีดอเ้ก็น้ำในห้องน้ำไว้ให้มีอ่ะอือพ่อปะหนักสบู่พ่อสบู่นะพอแล้ว ่ไมล่นนะเออ,อหกอลีอนะ <c oughs> เออปฏิกวดแล้งสาวปฏิกวดนะเออข้าเียวา้าอนอะเออเป็นเลนเนยเม้งีเบียหเอก็ไมตัดใหมนะมอเอเออยังไบนังนะ เออปนอุ้ยนายดหเสี่ยราจมีย่อยแ่นนี่มีแพ้อยู่บอิติ้หนจนอนายดไปเลยเออ่มาก้แพ้มากเออปนายืมแน่เออพอดีนางหายพี่หายยังยืมสื่อทำไมแมจะมีบ่เออน้ำมดแล้วปนา เออปน้าไม่เจ้าก็ใส,ส่สีโปเสมอเออข้างใ,ในก่อนนะฮะเอ่อข้างในก่อนยืมแผ่แน่เออปน้าฮะสีให้เสียวค่อยไปเข้าห้องน้ำก่อนเฮ้ยนายนี่โอ้ยออกไปเลยเอ้าวเมื่อกี้เนี่ยมาขอด้ายก่อนเอาปน้าหน่อยเลย ใส่สีแล้วบ้เนี่ <c oughs> เห็นตอน้นปวดแพลมั้ <c oughs> ไปเลยงเงินไปหลกเงินเฮียงข้าเชี่ยวคอยบริสาทนะ